สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป Random ในวันนี้นะคะ Daily Message เรื่องน่าสังเกตประจำวันค่ะ เรื่องน่าสังเกตประจำวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ไพ่ประจำวันของคุณก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่คืนเดือนดับในราศีเมษกับ keyword ลุยเลยค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ อาจจะกำลังอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของโปรเจกต์ละ คุณกำลังรอที่จะปิดโปรเจกต์นี้อย่างสวยงามนะคะ แต่ว่าลึกๆแล้วว่าคุณอาจจะมีความไม่มั่นใจหรือว่ามีความประหม่าอยู่บ้างนะคะ ว่าทุกอย่างอาจจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่า จะผ่านไปได้ตามแผนไหม ในวันนี้นะคะไพ่จึงแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการสังเกตความลังเลที่จะตัดสินใจ สังเกตว่าเราตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยความซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นไหม สังเกตความรู้สึกและสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา และไม่ตัดสินทั้งตัวเองและคนอื่นนะคะ ในตอนเย็นหรือก่อนนอน เพื่อนๆสามารถกลับมาทบทวนกับตัวเองอีกครั้งได้ค่ะว่า เราได้ตัดสินใจอย่างซื่อสัตย์ต่อตัวเองยังไงบ้างในวันนี้ค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ช่อง luminaryrealm ค่ะ แล้วพบกันนะคะ